ติวเข้มด้วยกันทั้งคู่นะครับในช่วงระหว่างพักให้น้ำนะครับ มุมน้ำเงินนี่พ่อตาขึ้นมาสอนเองเลยนะครับมาลัยทองศักดิ์เทวันครับมาสอนลูกเขยกุมารดอยครับ ติดตามกันนะครับกำลังจะขึ้นสู่ยกที่สามครับป้องกันแชมป์ช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทแล้วก็ชิงเข็มขัดที่ว่างของสนามมวยราชดำเนินในรุ่นเดียวกันครับยังคู่ขี้สูสีครับชอบแบบไหนตีนซ้ายของแดงหรือว่ากำปั้นขวาของน้ำเงินครับ
โอ้โหนี่ครับมาตอนนี้ อือหือ เวทนี้นี่ เขาบอกว่าไฟแดงครับ เพชรศิลานี่ถือว่าเป็นเบอร์ต้นเบอร์หนึ่งเลยครับโอ้ย แม่ว่าจังหวะตื่นเต้นหวาดเสียวนี่ทุกจังหวะเลยครับคู่นี้
จังหวะดึงหลบเมื่อสักครู่นี่กุมารดอยต้องกะให้แม่นนะครับ กะขาดกะเกินนิดเดียวนี่โอกาสหลับหล่นมีสูง มาพยายามจะโอ้หมัดมาอ่ะเข้าในครับเข้าในเพชรศิลานี่พยายามจะกดแขนรุ่นพี่ครับพยายามจะกดไว้ครับไม่ให้รุ่นพี่ขึ้นคอครับกรรมการชุมพลดึงมาครับใกล้เชือกไปนิดหนึ่ง
อ่ะโอ้ยนี่ครับมาแข้งขวากุมารดอยโอ้โหซ้ายคืนมาทันทีครับเพชรศิลา โอ้คู่นี้นี่ทันกันจริงๆครับมาระดับแชมเปี้ยนระดับมวยเอก อ่ะอ่ะไม่ได้ตั้งใจครับมาไปโดนบริเวณที่ของโอ้โหหลุดปุ๊บโดนครับ มาตอนนี้อยู่ในช่วงกลางยกที่สาม นี่ครับเหมือนเดิมครับรุ่นพี่ฝ่ายน้ำเงินกุมารดอยครับอยู่ในเกมถนัดเดิน นี่ครับโอ้ยยิงหมัดหนึ่งสองมาเพชรศิลาบอกไม่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่นะคุณทศนะ
ดูสีหน้าแววตาวันนี้เพชรศิลาต้องบอกว่านิ่งจริงๆครับ โอ้ในวัย สิบเจ็ด สิบแปด เท่านั้นอ้าวมีศอกคืนไปครับใกล้เชือกใกล้เชือกกรรมการชุมพลงัดออกมาแยกออกมาอีกครั้งหนึ่งครับยกนี้ยกสามนะครับคู่เอกนำรายการครับศึกเพชรยินดี
โอ้โหนี่ครับ โอ้ยขวาเข้าไปกุมารดอย มาเดี๋ยวดูครับเพชรศิลาเดี๋ยวแข้งซ้ายบินมาแน่ครับ <laughs> เอาขยับซ้ายอ้าวเสียจังหวะเสียจังหวะไม่เป็นไรลุกขึ้นมาสู้กันต่อ นี่ครับเบียดติดเข้าไป เพราะว่าถ้าน้ำเงินเดินช้านี่มีโอกาสนะครับมีโอกาสเข้าลองแข้งของเพชรศิลาเลย
โอ้โหแต่ว่าจังหวะแม่รอจะโบกฮุกซ้ายของกุมารดอยนี่ก็น่ากลัวจริงๆครับ นี่โอ้ยมีศอกกลับด้วยแต่ว่าโดนแข้งซ้ายไปก่อนอ่าวันนี้มีอาวุธลับหลายอย่างเหมือนกันครับกุมารดอย
อยู่กับคุณหนึ่งตอนนี้อยู่กับคุณหนึ่งชัดชัยชัดชัยสาสกุลตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลองสี่นะครับเอ้า เอ้าเกาะเกาะ มาผู้นี้ครบเครื่องครับ มาประเภทมวยอาวุธครบเครื่องแล้วครับเหมือนจะว่าจะเป็นมวยฝีมือแต่ว่าวงในก็มีแต่ว่ายังไม่ค่อยได้โชว์ได้ฉายกันเท่าไหร่ครับตอนนี้ ขยับเดินเข้าไปกุมารดอย
แฟนมวยดูแล้วก็ให้คะแนนในใจด้วยนะครับ ช่วงปลายยกที่สามครับ คู่นี้แพ้ชนะน่าจะ สู้กันถึงฎีกาเลยครับเจาะล่างครับกุมารดอย เอาขยับซ้ายไปครับจากอุดรครับของฝากจากอุดร
ตามกันต่อยกสี่
นี่เป็นคู่เอกของทุกท่านค่ำคืนนี้นะครับในศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับที่สนามมวยราชดำเนินครับสองเส้นสองเส้นจะไปอยู่ที่ไหนครับอุดรหรือเชียงใหม่ถีบไว้ก่อนครับพยายามจะเหมือนจะเดือดโอ้ยหมัดเอาเคลียร์และนี่ครับลูกเก่งของเพชรศิลาเลยครับเททิ้งไปอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห ว่ารุ่นพี่นี่เหนียวคอไว้แล้วครับโอ้ยนี่ครับ โอ้ มาทันกันจริงๆครับมารุ่นน้องกับรุ่นพี่ขยับเดินเข้าไปกุมารดอยโอ้โหนี่ครับมาตอนนี้ใช้แบบโอ้ยมาตอนนี้ยังไงเนี่ย
โอ้โหคู่นี้นี่มาสู้กันทุกรูปแบบเลยครับ นี่ครับต้องแก้เกมแบบวิต่อวิเอาซ้ายหลุดหลุดมาต้องระวังนะครับพยายามจะมาก้มหลบอาวุธนะครับ บีบหัวใจครับเหลืออีกสองนาทียกสี่ซ้ายหลุดมาจังหวะเข้าออกไวด้วยกันครับ
โอ้โหนี่ครับมาอาจจะต้องสืบเข้าไปลึกอีกนิดหนึ่งเอ้านี่ครับมาศอก วงใน มาเรียกว่า เกาะกันเอาเชิงครับเพราะจะมาสู้กันต่อที่วงนอกนี่ครับชิงชิงจังหวะออกแข้งสู้กันครับตอนนี้อือหือมาหมัดก็มี โอ้โหมาตอนนี้ดูเหมือนจะหลุดหลวมเยอะพอสมควรนี่ โอ้
บิดไปบิดมาครับแต่ว่าแหมไม่มีใครเสียหลักครับโอ้โหนี่แหละครับมวยค่าตัวเรือนแสนครับจ่าฝูงในรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าทั้งคู่ครับอ่ะขยับใกล้ๆอยู่กันกลางเวทีเลยครับถีบไปก่อนซ้ายครับ <laughs> เตะเอาบิดไปบิดมาล็อกล็อกใต้ปีกออกอาวุธกันยังไม่ชัดกรรมการชุมพลแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหนี่ครับมาสถานการณ์อยู่ในช่วงยกที่สี่ โอ้โห มาแชมป์สองเส้นครับฝ่ายแดงนี่ป้องกันป้องกันทูโฟยูแล้วก็ชิงว่าง ของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์มาสำคัญมากๆทั้งสองเส้นเพราะฉะนั้นโอ้โห มาเรียกว่าเน้นเน้นเป็นพิเศษด้วยกันทั้งคู่ครับ
เชื่อว่าแฟนมวยทางหน้าจอช่อง ทรู โฟร์ ยู นี่ตอนนี้ ทุกสายตาทั่วประเทศครับไม่อยากจะพลาดแล้วนะครับ ต่างฝ่ายต่างก็รุกลับกันได้ถือว่าเนียนตาครับขยับขยับซ้ายครับซ้ายเบิ้ลเกี่ยวคืนบิดไปดูจังหวะจับครับจังหวะการจับทั้งคู่นี่ถือว่ายังอยู่ในเหลี่ยมที่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับใกล้เชือกกรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหนี่ครับมาถึงช่วงมาเกือบจะปลายยกที่สี่แล้วยังสถานการณ์นี่ มาเชื่อเหลือเกินครับชิงดำอีกหนึ่งคู่โอ้โหวันนี้ หลุดมา โอ้โหนี่ครับมาล้อล้อล้อ อืออือ
โอ้โหนี่ครับอ่ะล็อกล็อกบิดไปบิดมา ยกนี้นอกจากนักมวยเหนื่อยแล้วกรรมการก็เหนื่อยครับเพราะว่างัดกันหลายครั้งครับขวามานี่ครับเอาซ้ายไปโอ้โหสุด
ก็ นอกจากจะได้เข็มขัดเส้นสำคัญสองเส้นนะครับ ก็เป็นประจำแล้วครับสำหรับแชมเปี้ยนนะครับของ ทู โฟร์ ยู ครับจะมีรางวัลพิเศษให้อีก ห้าหมื่น บาทโอ้ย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  เอ้า
หมัดมาจากไหนครับหมัดมาจากมวยสากลครับโอ้โหกุมารดอยเล่นแบบนี้เลยตั้งตัวทันที่ไหนแล้วโอ้
โอ้ โอ้ โอ้โหตายังลอยอยู่มาจากเชียงใหม่เลยคุณเอกเอ้าตอนนี้ เอาเดี๋ยวต้องดูครับมาฟื้นฟื้นไม่ฟื้นครับโอ้โหครับเอานี่ครับศอกมาแล้วโอ้ยตอนนี้
ครั้งสุดท้ายที่เพชรศิลาโดนน็อกไม่รู้ว่าเพชรเดชเดชเพชรแหละครับแต่ว่าตอนนี้ครับเมื่อสักครู่เนี่ยกุมารดอยได้นับไปแล้วครับกำปั้นครับ โอ้โหนี่แหละครับวิชาที่ถ่ายทอดมาจากครูหนึ่งฉัตรชัยสาสกุลครับโอ้ ลำบากแล้วครับเพชรศิลาครับตอนนี้ครับ
โอ้โหเรียกว่าตอนแรกนี่ต้นเกมนี่ว่ายังดูไม่ออกเลยครับแต่ว่านี่ครับมาหมัดเดียวทำให้เกมมันเปลี่ยนเลยครับแต่ว่าเวลายังมีนะครับประมาณสองนาทีคุณเอก
โอ้โหขึ้นยกห้ามาแม่ชิงดำนะแต่พอเจอหมัดนี้เข้าไปครับชิงทำก่อนเลยครับคือความเก๋าของกุมารดอยครับแล้วดูครับชกง่ายเลยครับ เพชรศิลายังไม่ยอมนะครับเวลายังเหลือนาทีครึ่ง อย่าเพิ่งด่วนสรุป
อือหือ ว่าตอนนี้ขยับศอกมาแล้วเพชรศิลา โอ้โหตอนนี้นี่แบบมาไม่ต้องมาดูจังหวะแล้วครับมาที่มุมชูกำปั้นครับชูกำปั้น หมัดศอก มาเดี๋ยวต้องดูครับมาถือว่าเป็นเจ้าหนูอัจฉริยะมาเวลาหนึ่งนาทีกว่าๆนี่พลิกเกมไหวไหมเพชรศิลา
ไม่ไม่รู้แหละเมื่อกี้หมัดของกุมารดอยต่อยมาพี่บอลสะดุ้งเกือบตกเก้าอี้อ่ะ
<laughs> มามันตื่นเต้นจริงๆครับคู่นี้คุณเอกโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับเอาเดี๋ยวต้องดูมีลูกตื่นเต้นเพชรศิลามาไหม
เออ มีศอกครับเพชรศิลามีศอกครับ ไม่โดนแต่ได้เสียวครับ มีอีกไหมครับ สี่สิบวินาทีโดยประมาณสุดท้ายครับ โอ้โหเล่นแบบนี้เลยครับกุมารดอย
โอ้โห มานี่โอ้ยจะศอกมาแต่ว่า ยังไม่เต็มเท่าไหร่ครับ โอ้โห ขึ้น ยกห้านี่ขึ้นมานี่โอ้โหยังคู่ขี้ดูไม่ออกครับมาแต่ว่าหมัดเดียวครับ พร้อมกับหนึ่งนับมาทำให้ พอจะเห็นเขาลางแล้วนะครับคุณเอก
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เก้าไฟหลังไม่แพ้ใครเลยนะครับเพชรศิลาครับ โอ้โหมาเจอกับ กุมารดอยที่ หนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ยในมวยไทยเนี่ย สี่ปีแล้วครับที่ไม่ได้ทำนี่เป็นไฟแรก
นี่ครับต้องชื่นชมนะครับทั้งคู่ครับ เรื่องพิกัดน้ำหนักนี่อยู่ในเวทเป๊ะๆไม่มีแผ่วเลยครับ วันนี้ทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมทั้งคู่แต่ว่ามาจุดเปลี่ยนเกมไม่รู้ว่าลูกนับนั่นจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมหรือเปล่าหมดยกสุดท้ายนี่แหละครับอขอโทษขอโพยรุ่นพี่นะครับ
เป็นภาพที่น่ารักนะครับชื่นชมทั้งความเก๋าของกุมารดอยแล้วก็ชื่นชมทั้งความพยายามของเพชรศิลานะครับโอ้โหวันนี้ชัดเจนเลยครับยกห้าไม่ไปพลาดนะครับ แต่ว่าวันนี้ชกได้ ดีมาก
ไปครับขอเรียนเชิญอาจารย์พรหมเมธจักสุรักษ์ประธานคณะกรรมการจัดอันดับเวทีราชดำเนินมอบเข็มขัดราชดำเนิน รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทครับ และลำดับถัดไปครับเข็มขัดแชมเปี้ยน True for You ครับขอเรียนเชิญคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎครับ ตำแหน่งแชมป์ True for You รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ เอาขอเสียงปรบมือดังๆ